ในอดีตกาล ณ กรุงมิถิลา แคว้นวิเทหรัฐ ได้มีพระราชา นามว่า มฆเทวะ เป็นพระมหาธรรมราชา ผู้ดำรงอยู่ในธรรม พระเจ้ามฆเทวะนั้นทรงให้กาลเวลาอันยาวนานหมดสิ้นไป วันหนึ่งตรัสเรียกช่างกระบกมาว่า ดูก่อนช่างกระบกผู้สหาย ท่านเห็นผมหงอกบนศีรษะของเราในกาลใด ท่านจงบอกแก่เราในกาลนั้นเถิด ฝ่ายช่างกระบกก็ได้ทำให้เวลาอันยาวนานหมดสิ้นไป วันหนึ่ง เห็นพระเกศาหงอกเส้นหนึ่ง ในระหว่างพระเกศาทั้งหลาย อันมีสีดังดอกอัญชันของพระราชา จึงกราบทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพ พระเกศาหงอกเส้นหนึ่ง ปรากฏแก่พระองค์ พระราชาตรัสว่า สหายถ้าอย่างนั้น ท่านจงถอนผมหงอกนั้นของเรา แล้วเอามาวางในฝ่ามือ เมื่อพระราชาตรัสอย่างนั้น ช่างกระบกจึงเอาแหนบทองถอน แล้วให้พระเกศาหงอก ประดิษฐานอยู่ในฝ่าพระหัตถ์ของพระราชา ในกาลนั้น พระราชายังมีพระชนมายุเหลือ แปดหมื่นสี่พัน ปี แม้เมื่อเป็นอย่างนั้น พระราชาได้ทรงเห็นผมหงอกแล้ว ก็ทรงสำคัญประหนึ่งว่า พระยามัจจุราชมายืนอยู่ใกล้ๆ และประหนึ่งว่าตนเองเข้ามาอยู่ในบัลลศาลา อันไฟติดโพรงอยู่ ฉะนั้นได้ทรงถึงความสังเวช จึงทรงพระดำริว่า ดูก่อนมฆเทวะผู้เขลา เจ้าไม่อาจละกิเลสเหล่านี้ จนตราบเท่าผมหงอกเกิดขึ้น เมื่อพระเจ้ามฆเทวะนั้นทรงรำพึงถึงผมหงอกที่ปรากฏแล้ว ความเร่าร้อนภายในก็เกิดขึ้น พระเสโทในพระสรีระไหลออก ผ้าสาดกได้ถึงอาการที่จะต้องบิดออก พระเจ้ามฆเทวะนั้นทรงพระดำริว่า เราควรออกบวชในวันนี้นี่แหละ จึงทรงประทานบ้านชั้นดี อันเป็นที่ตั้งขึ้นแห่งทรัพย์ เจ็ดพัน แก่ช่างกระบก แล้วรับสั่งให้เรียกพระโอรสพระองค์ใหญ่ มาตรัสว่า ดูก่อนพ่อ ผมหงอกปรากฏบนศีรษะของพ่อแล้ว พ่อเป็นคนแก่แล้ว ก็กามของมนุษย์ พ่อได้บริโภคแล้ว บัดนี้พ่อจักแสวงหากามอันเป็นทิพย์ นี่เป็นการออกบวชของพ่อ เจ้าจงครอบครองราชสมบัตินี้ ส่วนพ่อบวชแล้วจักอยู่กระทำสมณธรรมในอัมพวันอุทยาน ชื่อมฆเทวะ อำมาตย์ทั้งหลายเข้าไปเฝ้าพระราชานั้น ผู้มีประสงค์จะออกบวช อย่างนั้นแล้วทูลถามว่า ข้าแต่สมมติเทพ อะไรเป็นเหตุแห่งการทรงผนวชของพระองค์ พระราชาทรงถือผมหงอกแล้วตรัสพระคาถา แก่อำมาตย์ทั้งหลายว่า ผมที่งอกบนศีรษะของเรานี้เกิดแล้ว เป็นเหตุนำวัยไป เทวทูตปรากฏแล้ว นี่เป็นสมัยแห่งการบรรพชาของเรา มัจจุราชชื่อว่าเทวะ ที่ชื่อว่าเทวทูต เพราะเป็นทูตแห่งเทวะนั้น จริงอยู่เมื่อผมหงอกทั้งหลายปรากฏบนศีรษะบุคคล ย่อมเป็นเหมือนยืนอยู่ในสำนักของพญามัจจุราช เพราะฉะนั้นผมหงอกทั้งหลาย ท่านจึงเรียกว่าทูตของเทวะ คือมัจจุ ที่ชื่อว่าเทวทูต เพราะเป็นทูตเหมือนเทวะ ดังนี้ เหมือนอย่างว่าบุคคลย่อมเป็นเหมือนผู้อันเทวดาผู้มีประดับและตกแต่ง แล้วยืนในอากาศกล่าวว่าท่านจักตายในวันชื่อโน้นฉันใด เมื่อผมหงอกทั้งหลายปรากฏแล้วบนศีรษะ ย่อมเป็นเช่นกับเทวดาพยากรณ์ฉันนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมหงอกทั้งหลาย ท่านจึงกล่าวว่าเป็นทูตเหมือนเทพ ที่ชื่อว่าเทวทูต เพราะเป็นทูตของวิสุทธิเทพทั้งหลาย ดังนี้ จริงอยู่พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ ทอดพระเนตรเห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตายและบรรพชิตเท่านั้น ก็ถึงความสังเวช เสด็จออกบวช สมดังที่ตรัสไว้ว่า ดูก่อนมหาบพิตร เพราะอาตมาภาพเห็นคนแก่ คนป่วย ไข้ได้ความทุกข์ คนตายอันถึงความสิ้นอายุ และบรรพชิตผู้ครองผ้ากาสาวะ จึงได้ออกบวช ดังนี้ โดยปริยายนี้ ผมหงอกทั้งหลาย ท่านจึงเรียกว่าเทวทูต เพราะเป็นทูตแห่งวิสุทธิเทพทั้งหลาย พระเจ้ามฆเทวะนั้น ครั้นตรัสอย่างนี้แล้ว จึงสละราชสมบัติบวชเป็นฤาษีในวันนั้นนั่นเอง ประทับอยู่ในมัคคอัมพวันนั้นนั่นแหละ เจริญพรหมวิหารสี่อยู่ตลอด แปดหมื่นสี่พัน ปี ดำรงอยู่ในฌานอันไม่เสื่อม เมื่อสวรรคตแล้ว บังเกิดในพรหมโลก จุติจากพรหมโลก ได้เป็นพระราชา พระนามว่าเนมิในกรุงมิถิลานั้น สืบต่อวงของพระองค์ที่เสื่อมลง จึงทรงผนวชในอัมพวันนั้นและเจริญพรหมวิหารสี่ กลับไปเกิดในพรหมโลกตามเดิมอีก แม้พระศาสดาก็ตรัสว่าดูกรภิกษุทั้งหลาย ตถาคตออกมหาภิเนษกรมณ์ในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้ แม้ในกาลก่อนก็ได้ออกบวชแล้วเหมือนกัน ครั้นทรงนำพระเทศนานี้มาแสดงแล้ว จึงทรงประกาศอริยสัจสี่ ในเวลาจบอริยสัจ ภิกษุบางพวกได้เป็นพระโสดาบัน บางพวกได้เป็นพระสกทาคามี บางพวกได้เป็นพระอนาคามี พระองค์ทรงประชุมชาดกว่าช่างกระบกในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ในบัดนี้ บุตรในครั้งนั้นได้มาเป็นพระราหุลในบัดนี้ ส่วนพระเจ้ามฆเทวะนั้นได้มาเป็นเราตถาคตนี้แล